มาดูข้อที่1พร้อมกันนะคะ คำถามถามว่าการเปลี่ยนแปลงในข้อใดไม่เกิดภาวะสมดุลของระบบนะคะขีดเส้นใต้เลยไม่เกิดภาวะสมดุลของระบบภาวะสมดุลก่อนอื่นมันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเป็นระบบปิดนะคะแล้วก็มีอัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าเท่ากับอัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับและเกิดขึ้นตลอดเวลานะคะ ข้อ1เนี่ยชัดเจนว่าคำว่าภาชนะปิดฝาปิดฝานะลูกปิดฝา ก็แน่นอนว่ามันต้องอยู่ในระบบปิดมันใช่แน่ๆข้อ2ปฏิกิริยาระหว่างสารละลายนะคะเบสแก่ค่ะเรียนมาแล้วเบสบวกกรดหรือกรดบวกเบสได้เกลือบวกน้ำนะคะ ทีนี้เนี่ย น้ำเนี่ยมันมีได้หลายสถานะเนาะของแข็งของเหลวแก๊สถูกไหมคะถ้าบังเอิญข้อนี้น้ำหลุดออกมาเป็นแก๊สนะมันจะไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นเบสบวกกรดได้อีกแล้วนะคะแต่เราไปดูข้ออื่นก่อนว่ามันมีโอกาสไหม คือข้อ3เนี่ยมันมี keyword อยู่คำว่าอิ่มตัวนะคะเนี่ย keyword เนี่ยมันจะเป็นตัวบอกว่าอยู่ในภาวะสมดุลนะคะอย่างนี้ข้อ3คืออิ่มตัวก็แสดงว่าใช่แน่นอน ข้อ4แอลกอฮอล์ในเทอร์โมมิเตอร์ในเทอร์โมมิเตอร์ถูกไหมคะเป็นระบบปิดอย่างแน่นอนและอุณหภูมิคงที่คือหมายถึงสมบัติของระบบคงที่ต้องเป็นสมดุลแน่นอนดังนั้นตอบข้อ2ถูกต้องค่ะมีคนถูกหลายคนเลยเก่งมากนะคะ ต่อไปข้อที่2ข้อใดถูกต้องที่สุดนะคะตัวเลือกแรกบอกว่าปฏิกิริยาที่อยู่ในระบบปิดจะอยู่ในภาวะสมดุลเสมอ ในระบบปิดจะอยู่ในภาวะสมดุลเสมอ เหมือนสลับตำแหน่ง ต้อง ปฏิกิริยาที่อยู่ในภาวะสมดุลจะอยู่ในระบบปิดเสมออย่างนี้ถึงจะถูกนะแต่ถ้าระบบปิดต้องสมดุลไหมคือไม่ใช่นะคะไม่ใช่ ข้อ2ภาวะสมดุลเกิดในระบบที่มีปฏิกิริยาที่มีการผันกลับได้อันนี้ใช่แน่นอนถูกต้องนะคะอัตราการเกิดไปข้างหน้าเท่ากับอัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับและเกิดขึ้นตลอดเวลานะคะข้อที่3ผิดตรงไหนคะระบบที่มีสมบัติคงที่จะอยู่ในภาวะสมดุลเสมอไม่ใช่นะคะต้องภาวะสมดุลจะมีสมบัติคงที่เสมอ แบบนี้นะมันสลับกันนะคะข้อที่4ขณะที่ระบบอยู่ในภาวะสมดุลจะมีสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์เท่ากันไม่จำเป็นค่ะไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะคะแค่มันมีคงที่ค่ะ ข้อ3ข้อใดแสดงการเข้าสู่ภาวะสมดุลของยาเคมีตัวเลือกแรกบอกอัตราการเกิดไปข้างหน้าเท่ากับย้อนกลับเอาชัดเจนถูกแต่ข้อแรกเลยค่ะ ข้อที่4นะคะจากสมการนี้นะคะบอกว่าให้วิเคราะห์ ข้อมูลว่าข้อใดทดสอบภาวะสมดุลของระบบได้ถูกต้อง กอไก่บอกว่าเติม K3FeCN6 นะคะ โพแทสเซียมเฮกซาไซยาโนเฟอเรต3เพื่อที่จะทดสอบตัวนี้ได้ไหมได้นะลูกเพราะว่ามันเสมือนการเติมเหล็ก3บวกกอไก่เสมือนการเติมเหล็ก3บวกถ้ามันเพิ่มเราจะลดเราจะวิ่งไปด้านขวามือเพื่อให้เห็น Fe 2บวกดังนั้นกอไก่ใช่ถ้ากอไก่ใช่อ้าวใช่ทุกอันค่ะขอโทษไม่ได้ดูนะคะที่จริงอยู่ในห้องสอบเราไม่ต้องดูกอไก่นะคะมันใช่อยู่แล้วค่ะเราก็ไปดู ขอไข่เนาะจะได้เอาไว้ตัดช้อยไปสักครึ่งหนึ่งเติม SCN ลบนะคะลงในสารละลายเพื่อทดสอบ Fe 3บวกได้ไหมนะคะSCN ลบ SCN ลบ เพื่อทดสอบ Fe 3บวก ยังไม่เห็นความเกี่ยวข้องยังคิดไม่ออกข้ามไปก่อนได้เติมน้ำแป้งในสารละลายเพื่อทดสอบไอโอดีน การเติมน้ำแป้งเพื่อทดสอบไอโอดีนเดี๋ยวนะมันคนละเรื่องกันแล้วเนี่ย ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่คอควายคนละเรื่องแล้ว คอควายเอาออกไปก่อนตัด2ตัด4อ่ะโอเคงั้นดูงองูก็ได้สังเกตสมบัติของระบบคงที่อันนี้ใช่แน่นอนต้องมีงองูเพราะฉะนั้นข้อ3อย่างแน่นอนค่ะส่วน SCN ลบ เพื่อทดสอบ Fe 3บวกแสดงว่า SCN ลบสามารถไปจับกับใครบางคนนะคะกับใครบางคนในปฏิกิริยานี้ได้นะคะ ข้อ5สมดุลเคมีเป็นสมดุลไดนามิกเนื่องจากเหตุผลในข้อใด สมดุลไดนามิกก็คือสมดุลที่มีอัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าเท่ากับอัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับและเกิดขึ้นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่พูดไปนี้ใกล้เคียงกับตัวเลือกแรกมากที่สุดนะตอบข้อ1ค่ะ มีหลายคนที่แบบยังไม่ผิดเลย มีคนไม่ผิดเลยนะคะ โอเคต่อไป ข้อที่6กราฟข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับภาวะสมดุลไม่เกี่ยวข้องกับภาวะสมดุล ก็คือ สารตั้งต้นหมดเกลี้ยงไปแล้วค่ะข้อ3สิคะข้อ3นะคะสารตั้งต้นไม่เหลือแล้วค่ะหมดเกลี้ยงไปแล้วไม่รู้ว่าเข้าสู่ภาวะสมดุล ยังไง ต่อไปข้อที่7ปฏิกิริยา A บวก B ได้ C บวก D กราฟในข้อใดแสดงจำนวนมวลของสารตั้งต้นว่าน้อยกว่า ผลิตภัณฑ์ณภาวะสมดุลสารตั้งต้นน้อยกว่าก็คือ เส้นกราฟคือจะต้องไปอยู่ต่ำกว่าในจุดที่มันเป็นกราฟคงที่นะคะอย่างเช่นไม่ต้องอย่างเช่นหรอกมีข้อเดียวเลยเนี่ยดูตรงนี้ไงก็คือ A บวก B ต่ำกว่า C บวก D นะคะ เมื่ออยู่ในจุดที่มันแบบเส้นกราฟคงที่หมายถึงว่ามันเข้าสู่ภาวะสมดุลแล้วตอบข้อ4ค่ะ ช่วยตรวจตัวเองด้วยแล้วก็พี่ก็ช่วยดูด้วยอยู่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะแบบขาดตกบกพร่องใครบางคนไปนะเดี๋ยวตอนนับคะแนนช่วยแจ้งเองด้วยนะคะว่าใครที่ได้เกิน6นะคะ6 6 7 8 9 10ได้หมด ต่อไปข้อ8ให้พิจารณากราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มข้นของ สารกับการดำเนินไปของปฏิกิริยาประกอบการตอบคำถามนะคะ ดูตัวเลขได้เลยลูกอย่างเช่น n เนี่ยจาก5เหลือ3เพราะฉะนั้น n ต้องมีเลขข้างหน้าเป็น2ค่ะ ปึ๊บ n มีเลขข้างหน้าเป็น2อ่ะ มีข้อ1นะคะข้อ3นะคะข้อ4นะคะข้อนี้ เป็นเลข3นะลูกเลข3นะคะ ต่อไปตัว p เนาะ p จาก2ไป0ก็ต้องเลขข้างหน้าเป็น2เลขข้างหน้าเป็น2นะคะ แล้วก็ m จาก1ไป4ลูกประมาณจาก1ไป4 m เป็นหน้า m เป็น3 o จาก0ไป1ตรงข้อ1ตรงข้อ1นะคะตอบข้อ1ค่ะ ต่อไป ข้อที่9จากปฏิกิริยาระหว่าง Fe 3บวกกับ I ลบที่อยู่ในภาวะสมดุลตามสมการจงพิจารณาว่าข้อใดไม่ถูกต้องเอาข้อผิดนะคะ จำนวนโมลของ Fe 3บวกเท่ากับ Fe 2บวก ใช่นะก็เลขที่อยู่ข้างหน้าไงข้อ1ใช่ดิ ข้อ2จำนวนโมลของ Fe 3บวกไอโอดีน I ลบนะคะ Fe 2บวกเท่ากัน จำนวนโมล ใช่ดิเลขข้างหน้าเลข2 2 2 2 2 2ใช่นะใช่ข้อ3จำนวนโมลของ Fe 2บวกเป็น2เท่า เป็น2เท่าของ I 2บวกเป็น2เท่าของ I ก็ใช่อีก4ความข้นของสารตั้งต้นเท่ากับความข้นของสารผลิตภัณฑ์ไม่จำเป็นค่ะเอาที่มันต้องเท่ากันนะคะมันแค่คงที่มันไม่ได้ต้องเท่ากันตอบข้อ4ค่ะ ข้อ10ข้อความที่เกี่ยวข้องกับภาวะสมดุลในปฏิกิริยาเคมีข้อใดไม่ถูกต้องนะคะ ข้อ1บอกว่าการดำเนินเข้าสู่ภาวะสมดุลเริ่มต้นจากยาไปข้างหน้าหรือย้อนกลับก็ได้ ได้ถูกข้อ2อัตราการเกิดยาไปข้างหน้าเท่ากับอัตราการเกิดยาย้อนกลับนะคะใช่สิคะ3เมื่อระบบเข้าสู่ภาวะสมดุลอุณหภูมิของระบบและความเข้มข้นของสารทุกชนิดคงที่ ใช่เพราะว่าเป็นเรื่องสมบัติไงคะสมบัติคงที่นี่แน่นอนข้อ4ณภาวะสมดุลจะไม่เกิดยาไปข้างหน้าและย้อนกลับเกิดค่ะแต่มันเกิดตลอดเวลาจนเสมือนหยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะเกิดไปข้างหน้าเท่ากับย้อนกลับและเกิดตลอดเวลาต้องตอบที่ข้อ4ค่ะเพราะว่าถามหาข้อที่ผิดนะคะ